ล่อง ทีนี้แหละ ใหม่ใหม่ละ จะไม่มีอาการแอปกลัวละ
เจน นั่นเจนเหรอ
ทำไมเสียงร้องเหมือนคุณ
เสียงน่าจะอยู่ไม่ไกล
ต้องตามหาเจนเธออาจจะอยู่ในนี้ ขวาร้ายซ้ายดี สูตรนี้ใช้ได้เสมอ เดี๋ยว มีผีด้วยเหรอ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่เอาแบบมุดท่อมานะมันนี้ไม่เอานะไม่ชอบนะ อย่าดิ คิดว่ามีไหม แต่ไม่มีตู้นะอันนี้ เราจะปลอดภัย ใช่ไหม ฮะ เอ๊ะ จำไว้นะครับดึกดึกดื่นดื่นอย่าหาเปิดหน้าต่างนะ มันไม่มีใครทำกันนะครับน่ากลัวเด้อ ขโมยขโจรน่ะ บอกเลยว่าไม่โอเคจริงๆครั้งนี้เรามั่นใจว่าเราหลับลึกมากๆ แต่ทำไมเราถึงตื่นมาอยู่ในบ้านไม้เก่าๆแล้วเงาที่น่ากลัวข้างนอกนั้นมันอะไรกันเราไม่เคยเห็นเงาอะไรแบบนี้มันใหญ่โตแบบนี้มาก่อนเลยแต่ครั้งนี้เราหลุดออกมาจากฝันเองตื่นขึ้นมาในห้องของเราเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่ แล้วจะเอารหัสจากไหนอะ อยู่ข้างนอก ไม่มีอะไรหรอกเนาะ ปลั๊กไฟอย่างเก่า ถูกจานก็ไม่ล้าง รหัสอะไร อ๋อเข้าได้ รูปถ่ายแก๊งซิ่งพี่ชายหล่อจัดพี่ชายนายเจลอาจจะเคยก็ได้แต่จำไม่ได้ จำได้แต่ดูสี่แพร่งห้าแพร่งอะ สักภาคหนึ่งที่มันอยู่บนเครื่องบินอะ กำแพงขีดด้วยสีชอล์กสามสีสื่อถึงอะไรกันสักอย่าง381 3 8 1นี่ไง โอ้โห อย่าเด้อ ใต้ถุนบ้าน โอเค มันมีด้วยเหรอ กระสือ เสียงอะไร มันเปิดไฟได้ไหม เชี่ย อุ้ย กอลัม
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร ได้รับรายงานล่าสุดจากผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองยโสธรถึงการวางแผนการจับกุมกลุ่มนักซิ่งรถจักรยานยนต์ในเขตทางหลวงจังหวัดยโสธรโดยเบื้องต้นนั้นทางตำรวจรายงานว่าสามารถจับกุมนักซิ่งได้ไม่น้อยกว่า10
ยโส
รายแต่ยังมีนักซิ่งบางส่วนที่ยังคงหลบหนีการจับกุม รวมถึงนายพิชัยมานะไพบูลย์ผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ขโมยรถจักรยานยนต์และเป็นหัวโจกในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในครั้งนี้ด้วยโดยความคืบหน้าต่างๆจะรายงานให้ทราบต่อไปจบการรายงานข่าวศรีสุขพงษ์สวัสดิ์รายงาน
หลบหนีการจับกุมนายพิชัยมานะไพบูลย์ลักทรัพย์ขโมยรถจักรยานยนต์และเป็นหัวโจก แล้วนี่คืออะไร เดี๋ยวตอนแรกเป็นช็อกใช่ไหม นี่จะไม่ใช่รอยช็อกเหรอ โอ้โห ทำไมคนเรามันต้องมาอยู่อะไรแบบนี้น่ากลัวน่ากลัวด้วยเนี่ย เสาตกน้ำมันการสร้างบ้านในสมัยโบราณต้องใช้ต้นไม้ขนาดใหญ่ในการทำเสาบ้านเมื่อมีการตกน้ำมันของเสาคนในสมัยนั้นจะเชื่อว่าเสาตกน้ำมันคือเสาที่มีผีสางนางไม้อาศัยอยู่ตั้งแต่ต้นไม้ต้นนั้นยังไม่โค่นล้มหรือถูกตัดลงมาและหากมีการลบหลู่จะทำให้ชีวิตพบเจอกับสิ่งที่ไม่ดีในปัจจุบันทางวิทยาศาสตร์ได้ให้เหตุผลของภาวะเสาตกน้ำมันไม่ได้เกิดกับไม้ทุกชนิดจะมีไม้บางชนิดเท่านั้นที่ตกน้ำมันและเป็นลักษณะเด่นของไม้ชนิดนั้นเช่นไม้ในวงไม้ยางไม้ตะเคียนทองไม้ไผ่เขียวไม้เต็งเป็นต้นจึงไม่นิยมนำมาใช้ในการสร้างบ้านนี่ก็เป็นความเชื่อ นะครับ ครับผม เปิดไม่ได้ กลับก็ไม่ได้ ไอ้ข้างล่างก็มีแต่กอลัมน์ แต่ไม่ชอบเลยอ่ะทำไมมันต้องเป็นรูๆอย่างนี้ด้วยเนี่ยบ้านไม้อ่ะ เดี๋ยว ขอลองอะไรหน่อยได้ไหม ฮะ อ๋อ กูจะกลับมาทวงของทุกอย่างของกูคืน อันนี้คำหยาบมันพอใช้ได้อยู่เนาะ สวัสดีครับ นรก
ตัวอะไรวะ
ทันอยู่ ก็ไม่ได้ตกใจเท่าไหร่หรอก เมาส์สะบัดแบบหลุดโต๊ะเลยเมื่อกี้ เฮีย โอ้โห สิ่งเล่าข่าวนะครับเนี่ย แม่ มีแต่แม็ก มีแต่ล้อโอเคมีเครื่องมีสีอยู่ นี่ก็ไปต่อเนาะ โอ้โห เฮ้ย มาส่งอะไรตอนนี้ ขอบคุณใจส้มนะครับ แล้วคือมันให้ดูอะไรเนี่ย ไม่ดู กลับได้ปะ ฮะ มึงนี่หลายรอบเนาะ เออ แต่มันคงไม่มีหรอกเนาะ โอ้ สรุปด้ายแดงนี่คือมันกันได้จริงใช่ปะ แล้วปกติเกมนี้มัน save ได้ไหม มันมี save ระหว่างทางปะ เกมนะ หรือว่ามันให้ยิงยาวอย่างเดียวมันไม่มีจุด save โหอุตส่าห์ใจดีปิดประตูให้ด้วย ขอบคุณครับ ไม่ใช่ทางนี้
ญาติโยมทั้งหลายพึงฟังไว้ การที่เรากระทำไม่ดีต่อคนอื่น ต่อบุพการีก็ตาม ต่อเพื่อนฝูงก็ตาม ทำร้ายผู้มีพระคุณก็ตาม หรือแม้กระทั่งลักเล็กขโมยน้อย
ฟังไว้นะครับ
สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ชาวบ้าน พอตายไป
ตกใจหมดเสียงรถข้างนอก
ก็ต้องเกิดเป็นสัมภเวสี เจ็บปวดทรมานแสนสาหัส แหวกว่ายวนเวียนไปตามกรรมที่เคยก่อ ไม่มีจบ มีสิ้น ญาติโยมทั้งหลาย
เข้าเนื้อแล้วครับทีนี้
อาจจะเคยได้ยินเสียงหวีดร้องยามกลางคืนมาบ้าง เพราะปากมันเองนั้นเล็กแหลม กินก็ไม่ได้ ดื่มก็ไม่ได้ หิวโหยวนเวียน ทรมานทรกรรมอยู่เรื่อยไป ดังนั้นเนี่ย อย่าริทำบาปทำกรรมกับใคร ตายไปก็จะไปวนเวียนอยู่แบบนี้แหละ ดังที่กฎแห่งกรรมนั้นว่าไว้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
ชีวิตจริงก็ก้มไว้ละ แล้วจะไปไงอ่ะ คุณแมวด้วยครับ คือมันเดินไปได้ใช่ไหม แล้วจะไปยังไงอ่ะ โอ้โห คือต้องเดินจังหวะที่มันหันใช่ไหม นี่แหละ ผมหลานแมวด้วยครับ เหมือนจะมีตาเดียวนะ ได้ปะ อย่าเด้อ คมชัดระดับ 4K ไปได้เลยเนาะใช่ไหม มันเปิดไฟได้ไหม คือห้องตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่เลือกมอง มองแล้วมองแบบมองตา มันมองตาจิกด้วยไงประเด็นน่ะ แวะหมดครับ ไม่แวะซะด้วย มันให้เราขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างนะ ไม่รู้แหละ ลองเดินดู โอเค ได้คำตอบ ชีพจรใกล้หลุดละ ขอบคุณครับ ไหนดูสิ โอเค ไม่โดนหรอกครับ ระดับนี้ละ สเต็ปจุกระดับ มหากาฬครับวันนี้ นี่ไง เอ้า มันเป็นตึกสูงไม่ใช่เหรอทำไมมันเดินถอยหลังงั้นน่ะ ทำได้ด้วยเหรอ ขอดูระยะหน่อย คงไม่เห็นหรอกเนาะ หลังแทงหลบได้ อันนี้คือมองขวา มองขวาถึงโต๊ะ โอ้โห โอเค ขอบคุณครับที่ยังให้ไปอยู่ เฮ้ย หมอ แล้วคือมันเหมือนมันรู้อะ มันรู้ว่าคนอยู่ไหนอะ ถ้ารู้ขนาดนี้ไม่ตกให้มันจบๆไปเลยล่ะ แม่ อันนี้ไม่เห็นเนาะ ใช่ไหม ไม่อยู่ละจ้า ซ้ายดี โอเค ไปขวาก็ได้
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธรรายงานสถานการณ์ล่าสุดของการจับกุมแก๊งซิ่งรถจักรยานยนต์ที่มีนายพิชัยมานะไพบูลย์
อ่านไม่ออก
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีลักรถจักรยานยนต์เป็นหัวหน้า โดยขณะนี้นายพิชัยได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีแยกจากกลุ่มนักซิ่งคนอื่นๆออกไป
อ่าฮะ
โดยตำรวจยังคงทำการไล่ล่าอยู่ในขณะนี้ ส่วนความคืบหน้าต่างๆ จะรายงานให้ทราบในภายหลัง จบการรายงานข่าว
ตรงบ้านไม้เนี่ยเขาบอกว่าประกาศจับเฉยๆเนาะแต่ตอนเนี้ยสามารถจับหัวหน้าแก๊งซิ่งได้ละแต่ยังเหลือลูกน้องอยู่ใช่ใช่ เหมือนจะยังมีลูกน้องหนีคดีอยู่ ซ้ายดี แต่ขอเช็คขวาก่อนขวาใกล้กว่า โอเคซ้าย ซ้ายเริ่มไม่ดีละ ชั้น3
เจน
ช่วงนี้ผมต้องเข้าออกชั้น3ช่วงดึกๆบ่อยๆ ถ้าไม่ได้เอากุญแจมาคืนผมจะใส่ไว้ในตู้เซฟห้องร้อยเวรนะครับ รองสารวัตรบัญชา ตู้เซฟร้อยเวร อันนี้คือ ความปลอดภัยใช่ไหมครับ อุตส่าห์เขียนโน้ตติดไว้ละ แต่ข้างล่างมันดูได้ไหม ขอเดินเล่นก่อน มึน แต่ มันไม่น่าให้เปิดหรอกมั้ง อะไรอ่ะ นึกว่าผีมา แต่เราก็นึกว่าในเกมมาก็งงอยู่ แต่ก็ดูใส่สุดกันดีนะวันเนี้ย